พี่เบนไลฟ์ เออไม่เห็นขึ้นเลย
มาแล้วมาแล้ว
ใครปิดสัญญาณ อ๋อนี่ไงมา เอามาแล้วแชร์ไปแล้วของโลกไป แตกต่างน้อง
ไม่ของหนูยังไม่ขึ้นเอ้ยขึ้น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ ดีครับ บอกเดี๋ยวผมจะ เชิญคนคนหนึ่งมาไลฟ์กับผมครับทักทายจ้าทักทายครับทักทายผมจะเชิญคนคนหนึ่งมาไลฟ์กับผมนะครับ ซึ่งผมคิดถึงเขามากครับ เข้ามาดิ เข้ามา สวัสดีครับสวัสดีครับคิดถึงพี่เบนมากๆคิดถึงเหมือนกันค่ะ พี่ไม่ได้ไลฟ์มาประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปดชั่วโมง ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่นะครับ อันไหนอ่ะ นี่ครับผมจะเชิญ คนคนหนึ่งมาไลฟ์กับผมนะครับ โฟกตะแกรม โอ้คนดูทั้งหมื่นหนึ่งเลยเหรอ โอ้ โหอยู่ไหนแล้วนะ ไม่ได้อยู่ใกล้กันเลยนี่ สวัสดีครับโฟก โฟกอยู่ไหน
พี่ วันนี้อยู่ไหนเนี่ย
ทำไมเสียงสะท้อนอ่ะโฟก
เดี๋ยวก่อนนะขอเลือกฟิลเตอร์ก่อน
โอ้ย อู้ สวัสดีโฟก
สวัสดี
สวัสดีสวัสดีกินอะไรยัง
พี่
กินอะไรยัง
กินแล้วครับอืมอันนี้
ตอนนี้อยู่ไหนอ่ะ
อะไรนะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ฮะ
ตอนนี้อยู่ไหนแล้ว
โอ้โหทำไมเสียงมันสะท้อนสะท้อนเนี่ย
เป็นคนเดียว แกงปะเนี่ย คนถามว่าแกง
แกง แกงอะไร
แกงเลแกงฮังเลของ ใคร
พี่ลองปิดเสียง
เนาะพี่จะปิดยังไงอ่ะ
พี่ตัดปุ่มลดเสียงไว้ ข้างๆมือถือพี่อะ พี่แบบ พี่อย่ากดแบบที่มันเป็นสัญลักษณ์ขีดลบอะแล้วลบลง
พี่เป็นคน low-tech นิดนึง
ถ้าพี่ low tech อะโฟก็ low low โลตี
แล้วฮะ low season low season ก็ได้
โลตี โลตี
โรตี
ใช่
อะไรเนี่ยโรตี low-tech เสียงสะท้อนกันมาก เราไม่ได้อยู่ด้วยกันครับ
พี่โฟขอกินอันนี้ก่อนนะ
กินอะไร
เฟรนช์ฟราย
ป้า
อืม
รอ อ่ะกิน
ขอบคุณมากพี่ อืม อืม
อ่ะ
อุ้ยใครป้อนอ่ะ
รู้ได้ไงว่าใครป้อน
ก็เห็นมือคนอยู่ตรงนั้นอ่ะ
มือพี่มือพี่ ได้ข่าวว่าโฟกชอบกินแบบปอเปี๊ยะนี่
อุ้ย
ใช่ป่ะ
อยากกินมากพี่ ถ้า
จะกินเหรอ
อุ้ยมีคนมา ขอบคุณมาก
ได้ข่าวว่าชอบ
ไม่ชอบเขา พี่พี่รู้จัก ดูดูดูสโนแมน ดูดู ดู ทำไมเดี๋ยวนี้ไปด้วย วันขึ้นยังไง หรือว่าเธอไม่พอ อุ้ยทำไมอยากอยากได้ฟิลเตอร์เนี่ยพี่ส่งมาดิ
เตรียมมาพี่เตรียมมาโฟกก็มี
โอ้ เออเลย
ด้วย
พี่แกเนี่ยมันเหมือนอยู่ที่เดียวกันเลยวะเนี่ย
ยาวูเจยาวู
แดดต้อง พี่มองใคร พี่มองใคร
มองเพื่อนอยู่กับเพื่อน
จริงเหรอ เพื่อนแล้ว
นั่นมองใครมองใครเนี่ย
แล้วทำไมแล้วทำไมหน้าใกล้จัง
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวแบบ ตอนนี้มันไกล คือมันใกล้นานแล้วนะ
อืม
ก็เห็นได้ แบบ ใกล้มาก
สวัสดีครับ
คือทุกคนสวัสดีที่ส่งอีเมลมาคือ
เขาบอกว่า นั่งอยู่ด้วย ไม่ได้นั่งครับนั่งกัน
อยู่คนละที่
ได้คิดถึง ก็เลยมา มาไลฟ์ดูแล้วเอิ้นโพเข้ามาดู
อืม
ชวน
ครับ ใช่แล้ว
ความบังเอิญ
ความบังเอิญที่เราแบบ ว้าบังเอิญมากฟิลเตอร์มันก็คล้ายเหมือนส่งให้โฟกเลย
ใช่ปะ
อะไรที่เป็นเป็นอะไร ทำไมบ้าน เห็นคนหัวเราะบ้านโฟก
วันนี้รวมรวมญาติผม
อืม
รวมญาติ คนก็มา สังสรรค์กันนิดนึง
ครับ
เย็นแล้วไง เห็นไหม
อ๋อคือหน้าไกล ว่าจะแบบไกลๆแบบนี้
โอ้ โอ้หน้าต่าง คล้ายบ้านพี่เลยเฮ้ย
อุ้ย ใครอ่ะ อ้าวสวัสดีโฟก
โอ้ เฮ้ยจบเลยโอ้
อะไรนะพี่
หน้าต่างหน้าต่างบ้านโป๊กคล้ายๆพี่อ่ะ
พี่ คนใกล้พี่แบบแฝดโฟก
คุณอาครับอา
อะไรนะ
บอกอา
ไม่อยาก
เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน อาถามถามเราจะตอบคำถามมาโฟก
ถามโฟกหรือถามใคร เคลียร์
ถาม
อ่ะสู้ถามคำถาม
คิดถึงจังทานข้าวเย็นหรือยังคะ โฟก โฟก
ฮะ
โฟกอยู่วะ
อยู่ อะไรนะพี่
โฟก โฟก
ครับว่า
เออเขาบอกว่าคิดถึงจังทานข้าวเย็นเล่นหรือยัง
อืมทานแล้ว ครับทุกคนนะครับทานทานครับ
โป๊ะ ไม่ได้โป๊ะซะหน่อย ต้นต้นไม้ข้างนอกเหมือนอยู่ด้วยกันฮะไม่เนียนพี่เบนเพราะเหรอครับ โป๊ะปลูกต้นไม้ ชนิดเดียว
ปลูกไม่ปลูกเราใช้ไฟสองดวงสะท้อนกระจกเหมือนกันเลยนะ
อ่าอ่าอ่า
บีดอีกแล้วอ่ะบีดเพราะมันอยู่ใกล้กัน
อ้าว สวัสดีตาแกม
เอ้า อันนี้อันนี้คือเขาบอกว่าเขาชื่นชอบโฟกมากคนเนี้ย
อืมขอบคุณมากมากครับผม
ไม่งั้นให้โฟกมาเข้าอันนี้
เขาบอกเขาบอกว่าเขาว่าอยากทำตัวแบบโฟกเขาอยากเป็นมีโฟกเป็นไอดอลเขาเลยแบบไปศัลยกรรมหน้ามาให้เหมือนโฟก
แล้วก็ ก็ปิดอันนั้นออก
อืม
เนี่ยเหมือนป่ะเหมือนป่ะ
เหมือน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 
อ้าวไปแล้วโฟกอ๋อบ๊ายบายครับโฟกสวัสดีครับ
อ้าว มันมันมันก็โป๊แตกแล้วพี่พี่แบบ สวัสอ้าวสวัสดีพี่สวัสดี
เออ เขามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเมื่อกี้
เพิ่งเพิ่งมาเลยพี่
ก็ผมว่าเนี่ยหน้าต่างมันคล้ายๆคล้ายๆบ้านพี่
อืม
ญาติเยอะครับพอดีญาติเยอะบ้านพี่เบนซ์ญาติเยอะ
ครับผม
นี่ครับโฟกตะแกนครับ
สวัสดีครับพี่เบนอเลิร์ครับ
ก็มาทักทายครับคิดถึงครับไม่ได้เอ่อไม่ได้ไลฟ์นานนะครับก็ใครคิดถึงก็
อืม
เมนเข้ามาครับเมนเข้ามา
อะไรนะ
ใครคิดถึงก็เมนเข้ามาครับ
พูดเหนือหน่อยค่ะ
ผู้เหนือ ดูคำถาม พี่ให้ดูคำถาม
มันเด้งนะคะ กดไปดิ ไปคุยกับแฟน
อยากได้คำถามไหน
คำถามนี้ไหม
ไม่เอาแล้ว อ่ะ พี่โฟก
โฟกหนูเคยดู story หนูแล้วเมื่อไหร่พี่เบนจะมาดู story หนูคะ
เมื่อไหร่ดี เมื่อไหร่ที่น้องแท็กพี่มาพี่ก็ จะดูนะครับ
ความจริงเราก็ดูทุกคนนะ
อืมความจริงเราก็กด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 ดูแต่ว่ามันมันรันมา มีไม่กี่คนน่ะ
ใช
ที่เราสามารถดูได้
่ ครับ อ่ะในในไหนแล้วก็มาไลฟ์รับพี่เบนเราแบบ
อืม
มาสุ่มคนที่แบบ ใครอยากไลฟ์บ้างครับใครอยากไลฟ์กับ
อ๋อ ไลฟ์ไลฟ์กับเราเหรอ
ใครอยากไลฟ์กับพวกเราสองคนบ้างกด กดเลขหนึ่งมา กดหนึ่งมา
คนหนึ่งคนหนึ่ง เราเราต้องแบบอ๋อ
อ่ะเราจะต้องสุ่มเอาอ่ะต้องกดไปตรงนี้อ่ะกดปึ๊บ
เราต้องเราเราต้องทำยังไงอ่ะ อ๋อ อ๋อเราสามารถเลื่อนได้เลยเหรอ
สุ่มเอาสุ่มเอา
อันนี้คือคนที่ดูเราอยู่เหรอคนนี้ไหม
อะไรนะพี่
คนนี้ไหมหรือว่า
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ดูไม่เป็นอ่ะ go live with อะไรอ่ะ
หรือว่า ขอ ขอ request คน request ก็คือคนนี้เหรออ๋อนี่ไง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 
อืมสุ่มไหมสุ่มไหม
อ๋อโฟก โฟกพี่เลื่อนแล้วโฟกกดอยู่นะ
โอเคโอเค
เฮ้ยมันไม่เลื่อนอ่ะ
อ่ะ หยุดเอาคนนี้
อ่ะ
เอาพูด
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
กี่กี่คนดีกี่คน
สักสองสามคนปัง
สองคนเนาะ
สองคนนะครับสองคนผู้โชคดีสองคนนะครับที่ เราจะทำการติดต่อไปนะครับ
เราต้องเปิดเสียงไหมเผื่อแบบว่า
เออเราไม่ได้ยินเลยอ่ะ เอ้า connect
Connecting แปลว่ากำลังเชื่อมต่ออยู่
สวัสดีครับ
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 ดีค่ะ
เฮ้ยอยู่ที่เดียวกันไหมเนี่ยทำไม ไม้ข้างหลัง <laughs> คล้ายๆกันเลย
สวัสดี
สวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับ
ค่ะ
ชื่อน้องขิงไหมครับ น้องครับ
เป็น เป็นพี่เน็ตพี่หรือว่าเป็นที่เน็ตน้องฮะในนี้
น้องพูดกับพี่ได้นะ พี่ไม่ว่าอะไร
เน็ตเน็ต
อืม
เน็ตกระตุก งุ้ย
อืม
งุ้ย น้องขิงใช่ไหมครับ
สวัสดี
น้องขิง
โอ้ย
สวัสดีครับ
น้องเดี๋ยวพี่ซื้อสเต็ปซิลให้ก็ได้
<laughs> น้อง น้องยังไม่ได้พูดเลย
เอาเป็นว่าน้องมีอะไรจะพูดกับพี่เบนซ์นะครับผม
นับห้านับสี่ นับสามนับสองนับหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวพี่ไปแล้วก็ได้นะครับ
พูดครับ <laughs> ขอบคุณมากนะครับที่มาจอยกัน
บ๊ายบาย จุบุจุบุ อ่ะอีกหนึ่งคน
อีกหนึ่งคนหนึ่ง
เดี๋ยวโฟกเลื่อนพี่กดโอเคไหม
อ่า ผู้โชคดีคนนี้นะครับ อันนี้
อ่ะ ได้ครับ
เอ้า ทำไมบทได้นี่ เอ้า ใครเนี่ย
อ่ะเอาคนเดียวก็
<laughs> มาแล้วครับ และผู้โชคดีคนนั้นคือ คุณ แพรวคอนเน็กครับ สวัสดีครับ
พี่เบน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เบนซ์นะเลยนะครับนี่คุณโฟกรายการครับ
อะไรอ่ะอยากอยากอะไรครับอยากมีอะไร
อยากมีอะไรฟิลเตอร์อยากมีอะไรอ่ะ
ค่ะอยากถามพี่เบนว่าพี่เบนคิดถึงพี่พร้อมไหมคะ
อยากถามพี่เหรอ
ใช่
ไอพี่ตอบว่าไงดี อยู่กับพี่โฟกนะ คิดถึงพี่โฟกไหม แต่วันนี้แต่วันนี้พี่มาหาพี่โฟกเพราะพี่คิดถึงพี่โฟกนะ
เขินมากเลย
เขินเหรอมีอะไรพี่ให้ห้าวิในการพูดกับพี่ นับห้า
อยากจะว่า <laughs> ไม่รู้จะพูด อะไรว่าแบบว่า <laughs> ก็ให้พี่เบนสู้ๆนะคะ เป็นแบตเตอรี่ของเลิศ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ พี่โฟกด้วยนะคะ
ครับ <laughs> บ๊ายบายครับ อู้ อู้อะไรนี่โอ้พี่กดอะไรอ่ะ
พี่พี่กดอะไรผมอย่างเงี้ย
เออ
อะไรเขาบอกชาติที่แล้วสร้างวัดเหรอ
กรีดแป๊บ อ่า ก็วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับ
พอหอมปากหอมคอนะครับวันนี้เรามา
ถ้าไม่หอมปากหอมคอเป็นหอมตาหอมจมูกนี้ได้ไหมพี่
มาหอมแก้มนะ
อู้
อุ้ย
อ
อุ
ุ้
้
ย
ย <laughs> โอเคโอเคนะครับ
คือตอนนี้ครับว่าเราอาจจะแบบเมากล้วยแล้วนะครับเมาแบบเฟรนช์ฟราย
ตื่นเช้าตื่นเช้ามาตื่นเช้าไปหน่อยโอเคครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับหวังว่า
ตื่นเช้าครับ
เราจะมีโอกาสมาไลฟ์ด้วยกันอีกนะครับโฟก
ครับหวังว่าจะมีโอกาสแบบไลฟ์กับพี่เบนซ์เหมือนกัน
ได้มาไลฟ์ อ่าได้
ก็ขอฝากติดตามพี่เบนซ์ด้วย แล้วก็ฝากติดตามฟกด้วยนะครับ
ครับ
ใช่แล้ว
ติดตาม โฟกตาแกรม Official ด้วยนะครับช่อง YouTube นะครับจะมีคอนเทนต์ใหม่มาให้ทุกคนได้ดูกัน
หืมคอนเทนต์อะไรครับเนี่ย
<laughs> ผมไม่รู้เลยเหรอ
ไม่รู้ พี่ก็รู้ไหมไม่รู้เหมือนกัน
พี่ไม่รู้นะครับพูดไปก่อนนะครับขายช่องให้น้องนะครับก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูนะครับอุ้ย
โอ้ยอยู่
อุ้ยทุกคน ทุกคน ผมตบหน้าตัวเอง ทุกคน
ยุงทุกคนใครแคปไว้เอาให้ดูด้วยอยากเห็นว่าตัวเองตบยุง ทุกคนอันนี้คือ ฉากจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงยุงที่เห็นก็เป็นยุงจริงๆไม่ใช่ตัว
ไม่ ไม่ใช่ไม่ได้สตันใช่ป่ะยุงนี่สตันเปล่า
ยุง
ยุงตายเลยนะครับ
ยุงตา โอ้ขอโทษแต่ว่า
ถ้าสัตว์ตัดชีวิตไม่เป็นไรครับยุงมันทำร้ายเราก่อน
สัพเพสัตตาอเวลาโหนตุ
ครับก็ เราจะไปทำการฌาปนกิจให้กับยุงก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย